กราบ
อืม
กราบ
แม่นบ่
ลำดับต่อไป
สิไปอยู่ข้างเพิ่นบ่
ขอเชิญเจริญพรคุณโยมทองภูพลชาติ
เออสิไปอยู่ข้างเพิ่นเวลานั้นก็สิย่างไปรับ
ผู้ใหญ่บ้านห้วยส้ม
ฮะ
ก็คือว่า
หมู่ที่ 1
ตัวรับแทนนี่คือรับมาเบิดเลย
เออแม่น
ประธานโครงการบรรพชาและ
แม่น
เพิ่นจัดของ
อบรม เยาวชน
คือรับ
พิธีกรเพิ่นจัดไว้จั่งใด
ภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช
เออ
เพิ่นจัด
2557 จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ก็คือ เขา
สามเณรประนมมือขึ้นครับ
เรียกชื่อ
นั่งคุกเข่านะครับ
บ่ของพิธีกรนะเพิ่นจัดไว้ต่างหากบ่
เออก็คือ เออ
หรือเพิ่นเอาลง
แม่น
เฮ็ดจั่งใด
เอาไว้ต่างหาก
อยู่ไส
อยู่นั่นไงเขาไว้รวมกัน ก็คือว่าเราไปรับต่างหาก มีเสียงเข้าบ่ หรือว่ามันมีเสียง
มี
คุยกันเองเลย
มุมไหนนี่นะนี่เหรอ
ช่างกล้อง ไม่เป็น
มุมใดเน้นคือ บ่แม่นมุมของเณรรับนั่น เณรเวลาเณรรับ
ตอนนี้มัน
อะไรนะ
น้องๆสามเณร มานั่งในท่าพับเพียบเตียงนะครับผม ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีขอขมา สามีจิกรรมของน้องๆสามเณรนะครับในโครงการ ก็คือการทำสามีจิกรรมเป็นธรรมเนียมของสงฆ์ อย่างหนึ่งนะครับที่ภิกษุสามเณรพึงทำความชอบ ต่อกันเพื่อความสามัคคี อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขหมายถึงการขอขมาโทษกันให้อภัยกันเพื่อไม่ให้เป็นกรรมต่อกัน และยังแสดงออกถึงความนอบน้อมของศิษย์ที่มีต่อครูบาอาจารย์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวแทนน้องสามเณรเป็นผู้นำกล่าวคำขอขมาเป็นลำดับต่อไปครับกับผม
ต่อไปนี้ ก็เป็นการ ขอขมากรรม ต่อกันเพื่อไม่ให้เป็นโทษเป็นภัยซึ่งกันและกันต่อไปก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเย ปะมาเทนะ ทวารตะเยนะกตัง สัพพังอัปปราทัง ขมะตุโนพันเต
อะหังขมาหิตุมเหปิเมขมิตพัง
ขมามะพันเต
อะหังขมามิตุมเหปิเมขมิตพัง
ขมามะพันเต
อะหังขมามิตุมเหปิเมขมิตพัง
ขมามะพันเต
พระสามเณร นั่งพับเพียบนะครับในท่าเตรียมความพร้อมด้วยความสงบนะครับพับเพียบเรียบร้อย นั่งเลยครับยืดตัวขึ้นตรงๆครับผม
เอาบ่ ลม
ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวรายงานนะครับโครงการวัตถุประสงค์
ลำโพงบ่
ดังที่ได้จัดงานมานะครับ กราบนมัสการเจ้าอธิการเทิดศักดิ์ ญาณวีโรเจ้าคณะตำบลห้วยส้ม เจ้าอาวาส WatPaThepNimitMongkol จังหวัดเลย เรียนเจริญพรคุณโยมทองคูณประดุงชาติผู้ใหญ่บ้านห้วยส้มหมู่ที่1โครงการบรรพชาและอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช 2557 กระผมอาตมา พระศักดาจรณธรรมโม ในนามคณะกรรมการวิทยากรดำเนินงานสำนักงานเจ้าคณะตำบลผานกเขาเขตที่2ขอขอบพระคุณ ท่านแขกผู้มีเกียรติและคณะผู้ปกครองทุกท่าน ขอเรียนความเป็นมาในการจัดอบรมในครั้งนี้เพื่อให้โปรดทราบโดยสังเขปดังนี้ สืบเนื่องจากได้ตระหนักถึงปัญหาของเยาวชนตลอดมา ตลอดจนเห็นความสำคัญของเยาวชนไทยตามชนบท ในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาส่งเสริมตามวัตถุประสงค์ โดยมีเยาวชนบรรพชาเป็นสามเณร เข้าร่วมโครงการบรรพชาและอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช 2557 เป็นจำนวนทั้งสิ้น 26 รูป และเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ดังนี้คือ 1. เพื่อให้เยาวชนมีความรู้ประพฤติดีตามหลักศีลธรรมของพระพุทธศาสนา 2. เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในระหว่างปิดภาคการศึกษา 3 เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักหน้าที่มีระเบียบ มีวินัยใฝ่ใจในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และข้อที่ 4 เพื่อรณรงค์ให้เยาวชนได้รู้จักโทษของอบายมุข บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าอธิการเทิดศักดิ์ ญาณวีโร เจ้าคณะตำบลห้วยส้ม เจ้าอาวาส WatPaThepNimitMongkol เป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้แก่คณะพระวิทยากรและสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช 2557 เป็นลำดับต่อไปครับกระผม ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวแทนคณะพระวิทยากร รับมอบเกียรติบัตรนะครับ ขอนิมนต์สามเณรกิติชัยพานุชเป็นตัวแทนคณะพระวิทยากรรับมอบเกียรติบัตรขอนิมนต์ครับ น้องๆสามเณรอยู่ในอาการสงบนะครับผม นั่งตัวตรง รีบตัวตรงดูไหมครับไม่มี ใกล้ถึงเวลา ที่เรารอคอยมาถึงแล้วฮะ ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบวุฒิบัตรให้แก่สามเณรที่ผ่านการอบรมในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ WatPaThepNimitMongkol และจะได้เข้ารับใบวุฒิบัตรตามรายชื่อ ดังต่อไปนี้ ลำดับที่ 1 สามเณรพีรพงษ์ทองแสง
ชยันโตโพ
ธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังภวังวิชโยโหหิทยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาบัมลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก
ลำดับที่ 2 สามเณรสาตาผาโคตร
สัพพพุท ธา ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมหุโตจตุยินทัง
ลำดับที่ 3 สามเณรภานุวัฒน์จันทกลาง ลำดับที่ 4 สามเณรธีรพัฒน์ล่าบ้านโพ
นังกายกรรมังวาจากรรมั ปทักขิณัง ปทักขิณัง
ลำดับที่ 5 สามเณรกิตติ วงศา
Paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna
ลำดับที่ 6 สามเณรน้ำค้าง ลามสิริ
Padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā
ลำดับที่ 7 สามเณรมงคล คำสิงห์
Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ
ลำดับที่ 8 สามเณรวีรพัฒน์ ดวงชา
Jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke
ลำดับที่ 9 สามเณรทัศนะ น้อยนาค
Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto
ลำดับที่ 10 สามเณรณัฐพล โยโพ
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ
ลำดับที่ 11 สามเณรสิทธิชัย พรสวรรค์
Sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ
ลำดับที่ 12 สามเณรณัฐนัย ไพศาลธรรม
Kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ
ลำดับที่ 13 สามเณรสุชาติ ภักดี
Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna
ลำดับที่ 14 สามเณร
padakkhiṇe.
ฤทธิ์นอก
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ
ลำดับที่ 15 สามเณรวายุ เหล่าเจริญ
Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse
ลำดับที่ 16 สามเณรอรรถพล ส่งสุข
Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto
ลำดับที่ 17 สามเณรมโนไทย บุญประจิต
Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ.
ลำดับที่ 18 สามเณรปิติพัฒน์ จันทา
Ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ
ลำดับที่ 19 สามเณรอานนท์ วงศ์พันธ์
Vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ
ลำดับที่ 20 สามเณรอนุพงษ์ บุปผาดา
Te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna
ลำดับที่ 21 สามเณรคุณากร ผานุช
Padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle
ลำดับที่ 22 สามเณรเจษฎา ช่องกระโทก
Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale.
ลำดับที่ 23 สามเณรธรรมวัฒน์ ณ บุญแก้ว
Sīse paṭhavipokkhare abhiseke
ลำดับที่ 24 สามเณรกรกิจ สมัยใหม่
Aggappatto pamodati.